เขาจะกลับมาและ สำนึกในสิ่งที่คุณทำให้ไหม หัวข้อก็จะ แรงนิดนึงนะคะ โอ้โห มันค้างมันคา มันมีเรื่องเครียดเต็มไปหมดเลยเนาะ เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่ผ่านมามันเหมือนคุยกัน ไม่รู้เรื่องมันไปข้างหน้าไม่ได้อะค่ะนะมันทำให้เกิดความเครียดความกังวลความไม่สบายใจ จนทำให้คุณเนี่ย นอนไม่หลับนะเวลาคิดถึงเรื่องของเขา มันเป็นปัญหาที่ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ย เราจะ ควรกลับไปดีไหมนะคะเพราะว่า มันดูสิ สิ่งที่ต่อสู้มาบากบั่นมา มีดูสิบาดเจ็บด้วยเห็นไหม มันท้อใจเหลือเกินตอนนี้คุณหยุดนิ่งแล้ว นะรู้สึกว่า หยุดไปก็ดีเหมือนกันนะเห็นไหมความเครียดเต็มไปหมดเลยนะคะ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมเขา ตั้งใจจะกลับมาค่ะ เห็นไหมเนี่ยจะกลับมา แบบ ดีกันนะ สำนึกไหม เดี๋ยวขอดูอีกนิดนะ คือตั้งใจกลับมาแล้วล่ะแต่ความรู้สึกเขาที่มาเนี่ยมาแบบไหนเนาะ จริงๆก็ มีพลังงานของการนิ่งนะคะ เขาน่าจะ ไม่มาอธิบายหรือบอก เจ้าชะตานะคะว่า เขาเนี่ยสำนึกผิดหรือว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจมีปัญหาการพูดการดูแลหรือไม่ว่าอะไรที่เขาทำกับคุณนะคะเขาอาจจะไม่ได้พูดเขาอาจจะเฉยๆนะคะการกลับมาเนี่ยก็มาแบบ ไม่บอกว่าตัวเองรู้สึกผิด นะคะ แต่จะ พยายามกลับมานะคะ แต่ทีเนี้ย การกลับมาครั้งนี้เขาก็จะมีความพยายามมากขึ้นนะคะในการที่จะทำให้คุณรู้สึก ดีขึ้นกับอะไรต่างๆที่ผ่านไปอะนะคะดูแล้วมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยน ที่ ดีขึ้นนะคะ น่าจะมีเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รับไปอย่างเดียวนะคะ คุณเป็นคนให้เป็นคนให้เป็นคนให้ คุณเป็นคนที่ต้องเครียดอยู่ตลอดเลยเห็นไหม แต่ครั้งนี้กลับมามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะมี Wheel of Fortune เขาน่าจะเริ่มที่จะ รู้ว่าจะต้องดูแลคุณมากขึ้น อาจจะไม่ได้พูด อาจจะนิ่งๆเฉยๆ แต่มีความคิดนี้ขึ้นมาแล้วน่าจะเริ่มทำเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปบ้างนะคะ โอ้ยังจะตีกันอยู่เหมือนกัน <laughs> มันยังมีความขัดแย้งกันอยู่ค่ะแต่ว่า มันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ถ้าคุณ คิดว่าจะ ให้กลับมานะคะ มันอาจจะยากถ้าคุณจะอยากให้เขาขอโทษหรือว่าพูดอะไรที่รู้สึกเหมือนกับสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำไปนะคะมันจะมีถ้าคุยกันเรื่องนี้มันจะเป็นตีกันมันจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยพลังงานแล้ว มันจะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ ดีขึ้นนะคะ คำแนะนำจากไพ่เนี่ยอยากให้เจ้าชะตานิ่ง นิ่ง สงบทุกสิ่งสยบทุกสิ่งนะคะ คือตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความ ภูมิใจมั่นใจในตัวเองพอสมควรนะคะกลับมาก็คิดว่าคุณเนี่ยรับกลับแน่ๆคุณต้อง โอเคแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ รู้เลยว่าคุณดูดิ <laughs> เครียดเรื่องนี้เยอะขนาดไหนมากเท่าไหร่ นะ ก็ มัน เป็นพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเราต้องนิ่งนะ แล้วถ้าผ่านไปได้ มันจะเริ่ม ดีค่ะจะเป็นพลังงานของความสุข ความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องผ่านอารมณ์เนี้ยตีกันบ้าง อะไรบ้าง นะอาจจะพูดอะไรขัดหูบ้าง คุณนิ่งไว้ คุณเฉยแล้วเขาจะพยายามพัฒนาปรับปรุงแล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้ดี เริ่มดูแลคุณดีขึ้น ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็ ลองพิจารณาดูเนาะว่าคุณอยากให้กลับมาไหมนะคะสำหรับบางคนบางท่านรู้สึกว่าให้อภัยแต่ไม่อยากรับกลับมา ไม่อยากไปต่อแล้วนะคะ สำหรับบางท่านที่อยากไปต่อก็ ลองฟังคำแนะนำจากไพ่ดูเนาะว่าอาจจะเป็นการที่เราเนี่ยไม่ต้องวิ่งตามเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเหมือนเมื่อก่อน เรานิ่งให้เขาเป็นคนทำบ้างให้เขาพิสูจน์บ้าง ก็ จะพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ ดูแล้วจะ ดีขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่ดีแหละขอสักหนึ่งใบให้เจ้าชะตาหน่อยนะ มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะเอาจริงๆก็ถ้า เรื่องที่เกิดไม่ได้รุนแรงหรือเลวร้ายมากนักนะคะถ้าเขาปรับปรุงตัวแล้วนะก็ ลองดูนะคะมันอาจจะกลับมาเป็นความรักที่ดีมากขึ้นดูแลเอาใจใส่กันและกันมากขึ้นนะคะ นะ ก็ถ้าอยากรับคำทำนายก็พิมพ์รับคำทำนายขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรักตัวเองเยอะๆนะสิ่งนี้สำคัญมากเลยถ้าเรารักตัวเองเราจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเรานะคะอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามครูหนุน The Tarot and Runes เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ